ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพี่วาดตำลาวนะคะ เพิ่นก็บ่ได้ให้นนทิยาลงหลายงวดแล้วนะคะส่งให้เบิ่งกันก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะเพิ่นส่งให้เบิ่งแล้วนนทิยาก็ส่งให้ FC ทางไลน์นะคะก็บ่ได้เข้านะคะ สูตรนั่นนะคะ สูตรที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่พี่วาดบอกว่า4งวดหลุดงวดหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเข้า3งวดนะคะ สูตรใหม่เข้า3งวด ให้มาแล้วนะคะเพิ่นบอกว่าเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะตำราวของพี่วาดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดตำราวงวดวันที่ 13 ตุลาคม 2568 นะคะ พี่วาดสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่วาดเห็นส่งไลน์มาแนวทางตำราวใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้หนูขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เป็นสูตรใหม่หรือสูตรไหนคะพี่
จ้า อันนี้สูตรใหม่ของพี่
สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้า3 งวด
เข้า3งวด แต่พี่ยังไม่เคยแบ่งปัน FC ใช่ไหมคะ
ยังค่ะยัง
อ๋อ ส่วนมาก 90% เข้า3 งวด
ดูก่อนดูก่อน มันเข้ามันเข้าติดกันนะ3 งวดคือมันอยู่ใน3 งวดเนี่ยมันมีทั้งหมด4 งวดมันผิดไปงวดหนึ่งแต่เข้ามา3 งวดแต่ไม่ได้ติดนะ
อ๋อ ไม่ได้ติ
ห่างกันงวดหนึ่ง
อ๋อสี่งวด
มันเข้าหนึ่งมันเข้ามันสมมติมันเข้า2แล้วมันมาผิดงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้างวดหนึ่งเนี่ยเป็น4 งวดเข้า3 งวดอย่างเงี้ย
อ๋อ 4งวดเข้า3 งวด
อ่า
คือสูตรนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม จ้าจ้า
90% สูตรนี้มันเข้าบนหรือเข้าล่างคะพี่
มันไปทั้งบนทั้งล่างนะที่พี่ดูอ่ะมันเข้าบนมา2 งวดแล้วเข้าล่างงวดหนึ่ง
แล้วมันเข้าตัวตรงหรือตัวกลับ
ตรง
อ๋อ เข้าตัวตรง แต่ก็ต้องให้นนทิยาเขียนว่าไปกลับบนล่างเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไปกลับบนล่างเหมือนเดิมจ้ะ
แล้วแถวบนมันเน้นบนเหมือนเดิมไหม
จ้าจ้าจ้าเหมือนเดิมจ้ะ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
มันก็มีสิทธิ์ไปล่างได้นะนันทิยาก็ไปบนล่างนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
แต่ส่วนมากมันจะตรงนะ
ค่ะ
กลับนิดหน่อยเหมือนเดิม
ค่ะ อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ แนวทางของพี่วาดตำลาวงวดวันที่ 13 ตุลาคม 2568 มีตัวไหนมั่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง4 กับ 5จ้ะเน้น4
วิ่ง 4 กับ 5 เน้นเลข 4
ค่ะ
วิ่ง 4 กับ 5 บนล่าง เน้นเลข 4 จับคู่
40 41 42
40 41 42
50 51 52
50 51 52
กันเบิ้ลให้พี่คู่หนึ่ง44
กันเบิ้ล44
จ้ะ
เลขทั้งหมด
ไปกลับบนล่างจ้ะ
ไปกับบนล่างเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้เน้นแถวบนใช่ไหมคะ
จ้า เน้นบนกันล่างอันนั้นแหละมันไปได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
อาม่าเป็นไงพี่อาม่าหายยัง
หายแล้วกลับมาบ้านแล้วจ้ะ
อ๋อกลับมาบ้านแล้ว FC ถาม
แต่ก็ยังโรคคนแก่นั่นแหละโรคคนแก่
ค่ะค่ะ
กลับมาก็ยังอ่อนแอด
ขอให้อาม่าหายไวๆเนาะพี่จะได้ไม่ต้องลำบากไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาล
จ้าจ้าจ้า
สรุปว่าแนวทางของพี่วาดตำลาวงวดวันที่13ตุลาคม2568ตำลาววิ่ง4กับ5บนล่างเน้นเลข4จับคู่40 41 42 50 51 52
51 52
กันเลขเบิ้ลก็คือ44ตัวที่เน้
44จ้ะ
นก็คือ40
จ้า
41 42ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางตำลาว
จ้า
พี่มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมคะ
จ้าก็ขอแก้มือหน่อย
ค่ะ
เอาใหม่ดูมาหลายดูหยุดดูมา 2-3 งวดแล้ว ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
จ้าจ้าไม่มีอะไรขอให้ FC เฮงๆนะจ๊ะวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดเป็นแนวทางตำลาวนะคะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่า4งวดหลุดงวดหนึ่งก็เท่ากับว่า4งวดเข้า3งวดนี่ก็โอเคแล้วนะคะเพิ่นทำเองซื้อเองคนเดียวสูตรนี้นะคะ ปล่อยให้นนทิยางวดนี้เป็นงวดแรกนะคะเฉพาะสูตรนี้ให้เป็นสะพานบุญให้เอามาแบ่งปัน FC ให้แก้มือใหม่นะคะทางสองเฮานี่ก็เป็นสื่อกลางนะคะเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะ หลายคนหลายท่านที่ส่งมาทางไลน์ก็หลายพี่น้องบางคนนนทิยาก็ว่าขอดูก่อนยังบ่ทันลงให้หลายนะคะ หลายอีหลีที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะเพราะว่าเฮา ก็จัดคิว มันตามคิวนะคะหลายหลายอาจารย์หลายสำนักบางคนก็ทั้งไทยทั้งลาวบางคนก็ทั้งฮานอยนนทิยาก็ลงให้ได้เฉพาะไทยกับลาวนะคะเพราะว่าการ หาแนวทางนี่เฮาก็อยากให้ถ้าสิเว้าตามความจริงอยากจะลงตรัฐบาลไทยนะคะจะบ่ลงหลายอย่างมันจะเป็นการสื่อพนันนะคะก็บ่ดีสำหรับทั้งช่องเฮานะคะนนทิยาก็ต้องระวัง save ช่องตัวเองนำนะคะ เพราะว่า บางครั้งมันก็ มองได้หลายมุมนะคะเฮาบ่อยากให้เป็นสื่อทาง มัวเมานะคะเพราะว่า ซื้อนะคะก็ซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นสีสันบันเทิงบ่ได้ซื้อหลายนะคะ เพราะว่าเฮาซื้อแค่ว่าค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนะคะ เล่นนิดๆน้อยๆนะคะนนทิยาก็บ่ได้สนับสนุนผู้ใดนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของพี่วาดนะคะตำลาว งวดวันที่ 13 ตุลาคม 2568 นะคะ เพิ่นขอแก้มือใหม่สูตรนี้4งวด หลุดงวดหนึ่งเท่ากับว่าเขา3งวดนะคะ เฉพาะสูตรนี้สูตรที่ส่งให้เมื่อวาน วันเมื่อวานที่นนทิยาลง วันศุกร์นะ ส่งให้ไม่เข้านะคะ สูตรนั้นไม่เข้า สูตรนี้เข้า3 4งวดหลุดงวดหนึ่งเข้า3งวดนะคะ เพื่อนให้ วิ่ง4กับหาเน้นที่เลข4สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ วิ่งรูดนะคะ จับคู่ให้40 41 42นะคะ เป็นตัวเน้น แถวล่าง50 51 52นะคะ กันเลขเบิ้ลกับกัน 44นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางตำลาวของพี่วาดนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ก็มาลุ้นน้ำกันว่าจะมาแถวใดนะคะ จะมาตัวใดนะคะนนทิยากับบอกบ่ได้นะคะ ว่าจะเข่าหรือจะใกล้เคียงเพราะว่าเฮาถ่ายทำให้เป็นแนวทางตำลาวนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของตำลาวของพี่วาดขอแก้มือใหม่นะคะ